ท้องถิ่นจะพัฒนาเชิญประชาออกมาเลือกตั้ง กกตร่วมกันสร้างสรรค์เพราะการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตย
เลือกตั้งคือหน้าที่เลือกคนดีเข้ามาพัฒนาบ้านเมือง เทศบาลตำบลห้วยยอด ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลห้วยยอด ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยยอด และนายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีบัญชีรายชื่อ ตรวจสอบรายชื่อ ยื่นหลักฐานแสดงตน รับบัตรสองใบ เข้าคูหากากบาท ใบหนึ่งเลือกนายกเทศมนตรีได้หนึ่งหมายเลข อีกใบหนึ่งเลือกสมาชิกสภาเทศบาลได้หกหมายเลข อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
เลือกคนที่ดี เลือกคนที่ดีมาเป็นตัวแทนหลักของท้องถิ่นไทย